จันทบุรี ดินแดนแห่งเมืองธรรมะ เป็นที่แสวงบุญของสาวกพระพุทธเจ้า ซึ่งชื่อเหมือนกับยอดเขาคิชฌกูฏแห่งประเทศอินเดีย เป็นที่แสวงบุญของผู้ทรงศีล ชื่อนี้แต่งตั้งโดยท่านพระครูธรรมสรคุณคัสโล หรือหลวงพ่อเขียนแห่งวัดกระทิง พิธีเปิดเขาจะเปิดให้ประชาชนขึ้นไปเที่ยวทุกปี ในเดือนมกราคมวันที่ 26 จนถึงวันที่ 26 เดือนมีนาคม เป็นวันปิดเขา เราจะนำผู้ชมมาติดตามเรื่องราวการค้นพบรอยพระพุทธบาท ใครเป็นผู้ค้นพบ ท่านพระครูสรคุณคัสโล หรือหลวงพ่อเขียน ท่านเป็นใครมาจากไหน เรามาติดตามชมกันเมื่อพุทธศักราช 2397 ได้มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง มีอาชีพหาของป่า ขึ้นลงเขากับเพื่อนๆ เพื่อออกหาไม้กฤษณา ว่าน สมุนไพรไปขายในเมือง
เฮ้ยติมเฮ้ยติมแค่นี้ยังวะไป
เอานี่ไปกินไหม
เออขอบใจไว้อ้าวเมียเองล่ะ
ยังไงไม่เห็นอ่ะ
อ้าวไม่เห็นที่ตั้งใจมาตามโถไว้รอนานแล้วไปได้เก็บสมุนไพรกัน
เออไป
เออไป
เออ
ได้เก็บสมุนไพรกัน
ไม่ใช่นายติ่งคนเดียวที่ออกไปหาโชคลาภเพื่อหาไม้กฤษณา สมุนไพร บางกลุ่มชอบที่จะล่าสัตว์ เอาเนื้อไปขายในเมือง การเดินทางยากลำบากยิ่งนัก การเดินป่าในครั้งนี้ ทุกคนต้องผิดหวัง ไม่ได้อะไรติดมือกลับบ้าน เหมือนจะโดนเจ้าป่าเจ้าเขาทำโทษเอา แต่ทุกคนก็ไม่ย่อท้อ
โดนอะไรเนี่ยฮะโดนอะไร
สิ้นหวังในชีวิต
อะไรวะ
เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย ตะขาบจับตายโอ้ระวังระวัง
เย็นมันปวดนะเนี่ย
โอ้ มันปวดนะเนี่ยโอ้ย แปะพรทิพย์ไว้กดไว้ สักพักหนึ่งเดี๋ยวหาย
เออทำไว้นานแล้วทำไว้ยิงสัตว์ ไว้ยิงเก้ง
ไป
ไปเอาไปติงส่งไฟมา
ไป
ส่งครบมาเร็ว
เอาอีกดวงนะ
มาส่งปืนมา
มึงทำเล่นหนาเปล่าวะ
ปืนติง
ปืนกู
ไอ้ก้าวันนี้เรานอนเนี่ย
นี่
มึงไปฆ่ามันเลย
อ้วนบึก
ปล่อยมันเถอะปล่อยมันเถอะ
โอ้โหอ้วนน่าดูเลย
เรามาหาของป่า มาสมุนไพร ปล่อยมันปล่อยมัน
ปล่อยไปนะ
เออ
เสือเป็นฝูง ไก่ป่าด้วยนะโอ้ไก่ป่าถ้าเราไปกันแบบนี้ สัตว์ป่าหนีหมด
ไอ้พูดถูกว่าเหยินเล่าไงเนี่ย
แยกกันไปดิ ไปทางนู้นไปเลย
ได้เลยได้เลยเดี๋ยว เข้าไปก่อน
ราคาล่ะฮะ
เอาไว้โชคดีไว้เหยินด้วย
อะไรวะ
นี่สัตว์เฮ้ย อย่ายิงฉันเอง โอ้ยตายไปแล้ว
พวกมึงล่าสัตว์ป่าอีกสิ กูห้ามอะไรมึงก็ไม่เชื่อ กูตายโหงแล้วสิ
ต่อไปไม่เอาอีกแล้ว
ยิงมาได้ดู
ใช่
พวกฉันจะไม่ล่าสัตว์แล้วจ้าพี่
จ้ะจริงจ้ะ
ข้าบอกเองแล้วเข้าป่าอย่าคิดล่าสัตว์ ภัยมันจะเกิดขึ้นกับตัวเอง
จ้ะจ้ะแต่เชื่อพวกพี่สองคนนะพี่สนนะ ตามทางเลยกลับไปถูก
การเดินป่าในครั้งนี้ ทุกคนต้องผิดหวัง ไม่ได้อะไรติดมือกลับบ้าน เหมือนจะโดนเจ้าป่าเจ้าเขาทำโทษเอา แต่ทุกคนก็ไม่ย่อท้อ สิ้นหวังในชีวิต
เออ แม่มึง พรุ่งนี้พี่จะเข้าป่าไปหาสมุนไพรแล้วไม้กฤษณา ต้องไปหลายวัน
จ้ะพี่ไปเถอะไม่ต้องห่วงฉันกับลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะเตรียมอาหารไว้ให้พี่ไปกินกลางทางนะจ๊ะ
เออ ไปดูลูกที่วัดมั่งเปล่าเนี่ย
จ้าฉันเพิ่งไปดูเมื่อเช้านี่เอง หลวงพ่อยังชมเจ้าแดงท่องขันนาค เก่งมากเลยจ้ะ
ถ้าลงจากเขาครั้งนี้นะ คงจะได้ไม้กฤษณา และว่านสมุนไพรไปขายในเมือง คงจะได้บวชเจ้าแดงมันหรอ
จ้ะก็ดีเหมือนกันพ่อมึง ฉันก็อยากเห็นชายผ้าเหลืองเจ้าแดงไว
คืนนี้อากาศหนาวจัง ผ้าเสร็จยังอ่ะ จะได้นอน
ๆจ้ะเสร็จแล้วจ้ะ
พี่รอเดี๋ยว จะเดินป่าเนี่ยเดี๋ยวเกิดจะหิวกลางทางพี่เอาของไปกินนะ
โอ้เมียพี่น่ารักเหลือเกิน
ไหมเดี๋ยวจะใส่
แม่เมียพี่น่ารักจังเลย
รักพี่คนเดียวแหละจะไปรักใคร
น้ำ โอ้หวานแหววเหลือเกิน
อ้าว
น่าอิจฉาจังเลยไปกันยัง
ไปดิ
ไปเดินทาง
พี่เก็บไว้กินกลางทางนะจ๊ะ
จ้ะ เออครั้งเนี้ยพี่เข้าป่าหลายวัน พี่จะขึ้นเขาลูกนึง
จ้ะขอให้พี่โชคดีนะจ๊ะขอให้ได้ของป่ามาขายเยอะๆนะจ๊ะ
เด้ง เด้ง
มึงเรียกจังเลยกูได้ยินแล้ว
กับช้าจริงเลยเขาไปไหนต่อไหนแล้ว
ก็ต้อง เล่นเจ้าที่เจ้าทางไปเอาไม้หอมด้วย
ไป
มึงน่ะมันยืดยากจริงๆเลยกูรอมึงตั้งนานแล้ว
เดินดีๆสิ
อ้าว โอ้โห ไปไงบุญน้ำเพื่อนโอ้โหของป่าได้เยอะไปแล้วเนี่ย
ก็ได้มาบ้างนะ
สบายดีดิบาง
สบายดี
สบายดีสบายดีสบายดีเหมือนกันมาเขาเลยแล้วกัน มาเนี่ย กลัวเสือหรือ
รู้จักกันเหมือนกันเลยเนี่ย เอารักกันมาก ว่าไง
ผมน่าจะจริงไว้ที่เขาโน่นน่ะ
ไอ้จริงโอ้รู้จักไอ้จริงดีนะเนี่ย
อ้าวรู้จัก
เพื่อนผมมันเพื่อนผม
นั่นน่ะ
เดี๋ยวไปด้วยกันเลย
ไปเลย
พร้อมกันเลยนะ
รอตั้งนานละเพิ่งมากันเหรอ
ช้าไปหน่อย ที่รอตั้งนาน
ไปไป เสียเวลาเดี๋ยวมันจะค่ำนะ ไป
ถึงแล้วเนี่ย
เบรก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 ไหวไหม สบายมาก
หิวแล้ว พักกินข้าวก่อนดีกว่า
พวกเขาทุกคน
ข่าวแค่ลูกเดียวเอง
คงต้องใช้ชีวิตตามปกติ
มีอะไรกินบ้างอ่ะ
ออกหาไม้กฤษณา
หาอะไรกิน
สมุนไพรธรรมชาติในป่าลึก ถึงจะลำบากยากเย็นแสนเข็ญเพียงใด
ลาไปหมดเลยเนี่ย
พวกเขาทั้งหมด
เป็นไงหิวกันบ้างไหมล่ะเนี่ย
ก็ต้องอดทน เพราะว่ามันเป็นอาชีพของพวกตน
หิวแล้วสิหิวแล้วสิ
มี สถานที่ตรงนี้นะ มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สมัยก่อนเนี่ยมีเมืองลับแล พวกกะเหรี่ยงน่ะมันจะมาหาของป่าพวกสมุนไพรเอ่ยยิงสัตว์ป่าพวกเก้งพวกกวางน่ะมาถิ่นนี้ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังตัวไว้ให้ดีในเขตอันตราย
แต่เขาลูกโน้นอ่ะ ข้าเคยไปมาแล้ว มันมีเสือสมิง กลางคืนมันจะมีโอ้โหแปลงกายเป็นผู้หญิงสวยงามเหลือเกิน แต่หลงกลแล้วก็ โดนแน่
โอ้ยข้าไม่เคยกลัวเลยไอ้เสือสมิง ข้าผ่านมาเยอะงูนะข้าไปเจองูนะเดินเท่าขาเนี่ย
อ่า ฮะ
งูจงอางโอ้โห ไอเสือสมิงคิด
โอ้โห
ไปไกลๆงูเวลาเจอนะ
โอ้โห
วิ่งหนีแทบไม่ทัน
จริงฮะ
ข้าไม่เชื่อเองหรอก คุยเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องสมุนไพร ว่าเราจะไปเขาลูกเนี้ย ว่าจะได้อะไรกลับมาบ้าง มันยังอีกไกลเหลือเกิน ข้าจะขึ้นให้สุดเขาเลย
ไอ้เขาสูงๆนะข้าก็อยากขึ้นไปเหมือนกัน ข้าขึ้นไปหลายทีแล้วไม่ถึงสักทีเลย เขาว่ามันมีสมุนไพรเยอะมากเลยเนี่ยเขาแหลมๆสูงๆอ่ะ และไอ้อะไรกฤษณาน่ะก็เยอะมากเลยเนี่ย ถ้าเราได้มานี่ก็คงจะโอ้โหขายได้ราคางามเลยโอ้กำลังสวยงาม
โอ้โหได้เลยเว้ย
แจ่มเลย
ได้
หลังจากได้พักผ่อนพอสมควร พูดคุยเรื่องราวชีวิตให้ฟังกัน ทุกคนออกเดินทางลงจากหน้าผา เพื่อเก็บสมุนไพรไม้กฤษณา
ตัวอะไร แต่กูแน่มึง ตายแน่เจ็บเจ็บ กูแน่ ตัวเล็กนิดเดียวใส่จะลูกมันมั้ย นี่ สงสัยลูกมันไหม พาไปหาแม่หน่อยก่อนไป ไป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  เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 
เอ้ยเอาไงกันดีเนี่ยมันจะมืดแล้ว เข้าว่าหาที่พักแถวนี้ก่อนดีกว่า
อันนี้ด้วยพี่ เราไปขึ้นพักข้างบน ไปอีกนิดนึง
ดีเหมือนกัน เดินทางมาเหนื่อยพอสมควรแล้ว
ก็ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวถึงเริ่มหาของป่ากันต่อ ก็ดีเหมือนกันนะ
ไป
ไปมืดแล้ว
มีบางคนคิดไม่ดี
เฮ้ย
จะเอาชีวิตสัตว์ป่า
กั้งเอาตายแล้วไปไม่รอกันโอ
ก็เจอเจ้าป่าแห่งนี้ลง้โทษ
ตายเลยว่า
แต่ก็ไม่ยอมบอกใคร
ทุกทีงานไหนงานนั้นทิ้งเราทุกที
ตกค่ำทุกคนจุดคบเพลิง เดินหาที่พัก เป็นที่โล่งให้ปลอดภัยจากสัตว์ป่า จึงก่อไฟ
เราหน้าไปนั่งห้างล่าสัตว์ป่าสักตัวนะ
นั่นน่ะสิจะได้เอาไปแก้มเหล้าที่บ้าน
อาชีพของเราโดยตรงอ่ะเป็นพรานป่าเราไม่ต้องฆ่าสัตว์ แต่เพียงหาของป่าไปขาย
ก็ลองให้พวกมันทำดู ว่ามันจะออกจากป่านี้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
พูดเล่นนะพี่ปิงพี่ก็รู้ว่าฉันกลัวเสือจะตายไป
เฮ้ยอยู่ในป่า แต่ว่าพูดถึงเสือ ยังไม่ได้เจอจริงๆ
เฮ้ยเสือน่ะข้างหลังแกนะเฮ้ย
อะไรวะเฮ้ย
มึงเป็นพรานป่ามาได้ยังไง มันทำไมตาขาวอย่างนี้
ขนาดไม่มีเสือมามันยังขนาดนี้เลย ถ้าเสือมาจริงๆมันจะขนาดไหนวะ
หลอกกูไอ้ ใจเย็นใจเย็น แหมล้อเล่นหน่อยเดียวนะ
อายุวัณโณ สุขัง พลัง
กูว่าจะไม่มาแล้วนะเนี่ยกูเดินดูเลิกหมดแล้ว
มันวิเวกวิโหวจริงๆ
เขาบอกกูนี่ตกหนังสือแม่จะตกหลุมพรางเลยขณะนี้กูมาในป่าเนี่ยกูจะไปทางไหนเนี่ย มึงไม่ได้รู้เรื่องครับ มึงนี่ซุ่มซ่ามกูบอกแล้วนะก็กูอย่ากลัวอย่ากลัว พี่ก็
การออกหาสมุนไพร ในวันนี้ทุกคนกลับหลงป่า มันช่างน่าแสนแปลกจริง
โอ้เดินจนเหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่เมื่อไหร่จะทะลุสักทีเนี่ย
มันวกไปวนมาอยู่เนี่ย
ก็ยังอยู่ที่เดิมเลยเนี่ย เดินต่อดีกว่า
นายติ่งเป็นพรานป่า ที่ชำนาญที่สุดในจำนวนพรานหาของป่าด้วยกัน ยังหลงทางหาทางกลับมาเจอกับเพื่อนๆไม่ได้
โอ้ยเข่าอ่อนเลยกู เฮ้ยไอ้ชิบหายกูนึกว่างู ตกอกตกใจ โอ้ย กลัวไม่เข้าเรื่องเข้าราว มึงก็รู้อยู่ว่ากูเป็นคนตาขาวชอบคุยเรื่องกลัวกลัวเฮ้ย เดินดีเดินดี
เฮ้ย ยังไงกันเนี่ย เดินไปเดินมาวนไปวนมาอยู่ที่เดิมเนี่ย
สงสัยฉันว่าจะหลงป่าแล้วมั้งพี่เนี่ย
นายติ่งกลับมาที่เก่า มองหาทางกลับเมื่อจะมีเหตุบ่งบอก แล้วทุกคนก็มาพบกัน เหมือนเจ้าป่าเจ้าเขาทรงเมตตาพวกเขา
โอ้ตายแล้วไปไงมาไง
เออโอ
เดินแถวๆนี้แหละวนเวียน
้ย วนเวียนไปวนเวียนมาอยู่นี่
โอ้นึกว่าจะไม่ได้เจอนึกว่าหลงทางกันแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปพักข้างบนกันดีกว่า
เอาเราไปพักข้างบนดีกว่าปะ อ๋อ
เอา
นายติ่งเดินลุยน้ำเข้าถ้ำขึ้นเขาอย่างยากลำบากยิ่งนัก
ไม่เคยมาหลงแน่เลย
ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ
ฉันไม่เคยทำร้ายสัตว์ป่าสักตัวเลยไม่เชื่อถามจริงๆดูสิ แม้แต่นกสักตัวข้าก็ไม่เคยฆ่าเลย
แล้วพวกเราเนี่ยจะหาทางลงจากเขาได้ยังไง
คงต้องบนบานศาลกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขา ให้เปิดทางกับพวกเรา
เราพักกันก่อน ให้เหนื่อยเราค่อยเดินกันต่อ
ความอ่อนล้าทำให้ทุกคนพักผ่อนกัน
นี่นะที่จริงพวกเรานะน่าจะไปดูใกล้ๆมันจะได้รู้ไงว่ามันเป็นอะไรกันแน่
เฮ้ยเขาว่าอย่าไปเลยที่มันชัน มันสูงด้วย
เราว่าเราพักผ่อนกันก่อนดีกว่า
นายปริก
เห็นดีด้วย
ถอนหญ้าข้างกายเพื่อจะปูนอน
เอาเลย ตรงไหนใครถนัดเอา
แต่ต้องตะลึง
เอาตรงนี้แหละ
เมื่อเจอแหวนวงใหญ่เท่าหัวแม่เท้าคนโบราณ
เฮ้ย เจอแหวนเว้ย
อะไร
ข้าโชคดีไว้ได้แหวนเว้ยเจ้าป่าเจ้าเขาน่ะให้แหวนกับข้าแล้ว
ทุกคนจึงรีบช่วยกันถอนหญ้าบริเวณนั้น
รวยแล้ว
จริงๆด้วยเนี่ย
เพื่อแสวงหาโชคลาภกัน
ถ้างั้นเราต้องช่วยกันหา
แต่ทุกคนก็ต้องผิดหวัง
มันต้องมีอีกแน่เลยแถวเนี้ย
แต่นายติ่งกลับเจอรอยเท้า
เจอรอยอะไรวะ เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย กูเจอรอยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยมันแปลกเว้ย มีก้นหอยเนี่ย โอ้โห นี่มันต้องเป็นเมืองมหัศจรรย์แน่นอน
รอยเท้าที่ทุกคนเห็นเป็นรอยเท้าที่ทุกคนแปลกใจ นายติ่งนึกในใจว่าจะเป็นรอยอะไรก็ช่าง ทุกคนขอพรให้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัย ทุกคนจึงลงจากเขากลับไปหาลูกหาเมียอย่างปลอดภัยดังอภินิหาร
ฉันดีใจจริงๆเลยที่พี่กลับมา
พี่หลงป่า ไม่เคยหลงป่าเหมือนครั้งนี้เลย พี่มีดอกไม้มาฝาก
เอาพี่
ฮะ
เมียรออยู่พอดีเลย
โอ้โหคิดถึงแทบแย่เลยเนี่ยอะ
โชคดีนะ พี่โชคดี
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะพี่
พี่ได้สมุนไพรเป็นต้องหลายอย่างและมีมันมาฝากด้วย
จ้ะพี่
ฮะ
ไปพี่เราขึ้นบ้านจะหาน้ำเย็นๆให้ดื่ม จะต้มมันให้พี่กินนะพี่นะ มาเหนื่อยๆ
ไป
หลังจากนั้น นายติ่ง ก็ได้นำบุตรชายไปอุปสมบทที่วัดพลับ ตำบลเมือง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ในสมัยนั้น หลวงพ่อเพชรได้เป็นเจ้าอาวาสและมีตำแหน่งเป็นเจ้ามณฑล หรือถ้าสมัยนี้ก็เรียกว่าเจ้าคณะจังหวัด เมื่อบวชลูกชายเสร็จเรียบร้อย พวกเพื่อนก็กลับไปจนหมด คงเหลือนายติ่งที่อยู่กับการเป็นอยู่ของลูกชาย จึงกลับไม่ทัน จึงถือโอกาสอยู่เที่ยวงานวัดในวันรุ่งขึ้น เป็นงานเทศกาลปิดทองรอยพระพุทธบาท นายติ่งเข้ามาปิดรอยพระพุทธบาทกับชาวบ้านด้วย พอมองเห็นรอยพระพุทธบาทที่มีรอยกงจักร รอยเท้าที่มีก้นหอย นายติ่งจึงจำได้ว่าเขาเคยเจอมาก่อนบนยอดเขาข้างบน จึงตัดสินใจเข้าไปหาหลวงพ่อเพชร
ไปกราบไหว้รอยพระพุทธบาทมาหรือยัง ถ้าไม่มีบุญวาสนาเนี่ยไม่ได้กราบไหว้กันง่ายๆนะ เพราะเดี๋ยวคณะกรรมการเนี่ยเขาจะส่งกลับไปแล้ว
ครับ ผมไปกราบสักการะมาแล้วครับคุณท่าน
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง จิตใจสงบขึ้นไหม
ครับ ผมคิดว่าผมเคยเห็นรอยพระพุทธบาทแบบนี้มาก่อนครับ
โยมเคยเห็นมาก่อนนะ แล้วรอยพระพุทธบาทเนี่ยอยู่ในจังหวัดเราหรือเปล่า
ผมกับเพื่อนออกหาของป่าขึ้นไปบนเขาพวง เคยเห็นรอยพุทธบาทเนี่ยเหมือนกับที่วัดนี่แหละครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง เราก็จะมีรอยพระพุทธบาท ไว้กราบไหว้เหมือนกับที่อื่น อาตมา จะส่งรองเจ้าวาดไปกับโยม ดูซิว่าเป็นจริงหรือไม่
ผมนำทางพาไปดูได้ครับพระคุณท่าน
ท่าน ไปตามรองเจ้าวาดมาพบอาตมาหน่อย
ครับหลวงพ่อ
คืนนี้พักที่วัดนี้สักคืนนะโยมนะ พรุ่งนี้ค่อยเดินทางกลับกัน ถ้าเป็นจริงเนี่ย อาตมาจะไปจัดการทีหลัง
ครับ
นายติ่งกับเพื่อน พาพระครูท่านรองเจ้าอาวาสไปพิสูจน์ความจริง ที่นายติ่งได้พบเห็นการเดินทางต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการบุกป่าเขา แต่พระองค์ท่านทั้งสองก็ไม่ย่อท้อ
ไกลเหมือนกันเนาะ ไกลยังเนี่ยโยม